สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี เซียนอีสานทุกท่านครับผมมื้อนี้กะ ว่าไปหาอยู่หากินมาเลาะเบิ่งสถานการณ์น้ำครับผม มื้อนี้ลุงเขียวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำ อ่างหนองแสง อยู่อ่างหนองแสงนี่แหละระหว่างเขตต่อระหว่าง สารคามร้อยเอ็ด นี่แหละ อยู่แถวแยกไปแกดำแน่ไปทางค่ายทหารสุกเสียกแน่นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ ก็ไปเบิ่งกันครับผม เขาเจ้าว่ามันล้นแล้วล้นล้นฝายมันแล้วนะเลยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่ามันหลายส่ำใดจังซี่นะน้ำพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยน้ำแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ นี่พี่น้อง น้ำขึ้นคักขึ้นแน่ แต่จี้อยู่หม้องป่าผมเขียวนี่มันสิเป็นของบ้านบ้านแฮพี่น้อง บ้านไทแฮ เขาเจ้าก็เลยให้ย้ายขึ้นไปเพราะน้ำมันท่วมทุกปี นี่แหละจิเป็นหมู่บ้านนี่หม้องป่าเขียวตอนหน้านี่ ขึ้นไปทางนี้ครับพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เอ้ยน้ำแม่บ่น้อยเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ เอ้า ก็ไปเบิ่งนำกันครับผม ลุงเขียวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหม้องว่าฝายหม้องมันล้นพุ่นละ มันล้นน้อยล้นหลายส่ำใด แต่สมัยตะกี้เขาเจ้าสิได้เสริม อ่าหม้องขอบอ่าง โอ้ปานนี้น้ำบ่ขึ้นมาปานนี้ดอกล้นแล้วพออยู่ใต้ป่านี่แบบพี่น้อง อันนี้ก็เจ้ามาเสริมขึ้นว่ามันสิล้นน้อยล้นหลายส่ำใดก็ไปเบิ่งกันครับผม น้ำหลายส่ำใดอยู่ระดับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันครับผมอ่างห้วยแอ่งอ่างห้วยแอ่งพี่น้อง ก็เริ่มแล้วพี่น้องของลมบ่ทันแห้ง เพราะเขาเจ้ายกขึ้นอีก ตอน ตอนนี้โอ้ล้นแห้งพี่น้องเขาเจ้าเลยเอาอัน ขอบขึ้นอีกครับพี่น้องเขาเจ้ายกบานขึ้นอีก มาเมิด ตอนเขาเจ้าว่าล้นแห้งแล้วเบิ่งตอนนี้ก็เบิ่งในพี่น้อง กำลังเริ่มล้นครับผมเริ่มล้นแล้ว เนาะ ก็ยังดีเขาเจ้าก็สิกักน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลยยกกาขึ้นอีกจักหน่อย มันยกขึ้นได้ที่พี่น้องเป็นระดับระบบใดบุนี่เนี่ยตัวขอบมันเนี่ย เนี่ยตัวขอบเป็นเป็นยางนั่นยางอยู่ข้างใต้ เรียกว่ามันยกขึ้นได้ลงได้นะพี่น้อง นี่แหละกำลังสิ ขึ้นเอาไปเบิ่งทางน้ำซี่ทีนึงครับผมอันนี้อ่างน้องแสงเราไปเบิ่งทางซี่พี่น้องนี่พี่น้องลงมาเท่านี้ก็เริ่มท่วมแล้วครับผม เบิ่งไง โอ้ยลงมาท่วมไปฝนหัวนี่คักพี่น้อง เอา ไปน้ำกันลุงเขียวสิพาพี่พาน้องเลาะไปพี่น้อง นี่ครับผม เอ้ยไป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 พุ่นอ่ะ แถวนี้ท่วมแล้วพี่น้องท่วมแล้ว น้ำตัวนี้ลงมาจากพุ่นละอ่าง เสือทั้งแกดำพี่น้องเลย ตัวนี้มามาสมทบกัน เอาหาอ่างน้องแสงออกมาพี่ละ ท่วมพี่น้องท่วม ตรงนี้ เบื้องกว้างนี่พี่น้อง โอ้ยกวางอยู่โอ้ยกลางด่างปลาแย่งปลาเข็ง พูดนะ เรื่องกันมากนะพี่น้อง เดี๋ยว พูดนะเห็นบ่ ไหลแห้งสับแม่ เรื่องนี้พี่น้องพูดนะพวกเขาเจ้ากลางด่างกับกลางด่างอยู่พุ่นนะ พูดนะเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย ทางไต่กับพ่อทางไต่ทางเทิงกับพ่อทางเทิงเอา พูดนะ พูดนะเห็นบ่ผู้กลางด่างกับกลางด่างผู้ยามด่างกับยามด่าง ท่วมพี่น้องท่วม เอาฝากเพียงใจให้ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ เอาติดตามครับผม มึงพี่น้อง ถ้าขึ้นแห้งบ่แห้งหลังจากที่ ตอนลุงเขียวกับพ่อยกสะดุ้งกะนี่แหละตัวนี้แหละยูพีแหละสะดุ้งเงียบลงมาอีกก็ดิมันต้องฟู่เงียบขึ้นไปอีกอยู่พี่น้องเบิ่งนะ สะดุ้งตัวลุงเขียวมายก นะ เห็นว่าขึ้นเร็วคักน้ำไหม เอ้า กะ คอยระมัดระวังนำเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ไก่อยู่ อันอยู่ไก่น้ำไก่ยังกะระมัดระวัง เบิ่งของธรรมชาติ นกกำลังเฮ็ดทาง ขาบขี้ฝอยไว้ทางอันเห็นบ่พี่น้อง นั่น สองตัวเลยผัวกับเมียเฮ็ดทางซอยกันเพิ่น โอ้เอาเอาเห็นนะเห็นนะพี่น้องเห็นนะ เออผัวกับเมียเฮ็ดทางซอยกัน เอาเริ่มเฮ็ดทางแล้ว ครับ สถานการณ์ เอา กะ ถ้าเอาบานลงอ่ะมันก็สิท่วมทางเทิงเนาะพี่น้องก็มันก็เลยต้องเปิดไว้ก่อน ครับ ติดตามเบิ่ง ครับรอเบิ่งอีกทั้งสองประตูทางผุนเบิ่งว่าสิท่วมส่ำใดตัวนี้อยู่ใต้ตัวนี้อยู่ประตูใหญ่เบิ่งทางผุนน้ำอื้อขึ้นทางใต้แล้วพี่น้อง กะไปเบิ่งครับผมติดตาม นี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาคักมาแหน่ให้หน้าสาโทของพี่ของน้องเฮา เอ้า สถานการณ์น้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำตัวนี้พุ่นละ ลงมาจากพุ่นละอ่าง เจดำอ่างหนองแสงพุ่นนี้พี่น้องตัวนี้ ลงมาทางพุ่นละน้ำเอานี่วันต่อไป ไม่แห้งพี่น้องไม่แห้ง นี่เขา อันนี้เขาหน้าปังได้เนี่ยถอกแล้ว ว่าสิได้เกี่ยวก้อนน้ำสิมาแต่ว่า เอาไปมาน้ำมาหอดก้อนพี่น้องก็สิเสียหายคือเก่าบ้านนี่ เรื่องนี้ เอา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ผู้มันหน้าถ่วมเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เสียจังได้ได้มันธรรมชาติ มันก็ห้ามบ่ได้แล้วฝนตกก็ได้หมองแรงก็แรงหมองท่วมก็ท่วมคือว่าละ ทางแรงก็แรงทางท่วมก็ท่วม อันนี้ มันออกบ่ทันพี่น้อง เอา ติดตามครับผม พาพี่พน้องเลาะเบิง สถานการณ์น้ำท่วมหม่องใดมันเคยแต่มันก็มาเบิงพี่น้องมาเบิงกันครับผม ก็ฝากกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามกับผม